สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบกับรีวิวกระบอกนี้นะคะ Colt Series เจ็ดสิบ Government Model นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น Reproduction นะคะ ไม่ใช่ปืนเก่า ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของปืนรุ่นนี้กัน แล้วก็ตัวปืน แล้วก็จุดไหนบ้างที่ทาง Colt เนี่ยได้พัฒนามาจากรุ่น Original ดั้งเดิม ไปชมกันค่ะ หลายๆท่านถ้าได้ยินคำว่าทรงปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เชื่อเลยว่าต้องนึกถึงโค้เป็นบริษัทแรก เนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่ผลิตปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ออกมาเป็นรายแรกเนาะ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย แล้วเขาก็ได้มีการพัฒนานะคะ จนมีรุ่นที่เข้าประจำการในกองทัพนะคะ ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง รุ่นนั้นก็คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ วัน ซึ่งก็เป็นต้นแบบนะคะของปืนกระบอกนี้ โค้เนี่ยก็เป็นเจ้าตลาดปืนทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยไปจนถึงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่สิทธิบัตรของโค้เนี่ยได้หมดอายุลง บริษัทผลิตอาวุธปืนรายอื่นเนี่ยก็ได้ทำปืนทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ออกมาสู่ตลาด ก็ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงหลังเนี่ยบริษัทอื่นเนี่ยก็ผลิตทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ออกมาได้มีคุณภาพแล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่าโค้ทำให้ความนิยมของโค้เนี่ยก็ค่อยๆลดลง เลยกลายเป็นว่ากำไรหลักของโค้เนี่ยก็มาจากการผลิต เอ็ม โฟร์ ป้อนให้กับกองทัพ แต่ก็หลังจากที่ เอ็ม โฟร์ เนี่ยถูกปลดประจำการ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของโค้เลยนะคะ ที่ทำให้เนี่ยบริษัทเนี่ยมีกำไรลดลงลดลงจนขาดทุนนะคะ ต้องขายบริษัทของตัวเองเนี่ยให้กับ ซี แซด เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ มาดูตัวปืนกันนะคะทุกคน สำหรับ Colt Series เจ็ดสิบ Government Model เนี่ยกระบอกนี้ก็เป็นปืนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี หรือว่า สิบเอ็ด มอมอ ค่ะ โครงสไลด์แล้วก็โครงด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กรมดำ ผิวสัมผัสเนี่ยก็จะรู้สึกว่าด้านๆนะคะ ทั้งด้านตัวสไลด์ด้านบน แล้วก็ตัวโครงด้านล่าง แต่จะมีการปัดเงาที่สไลด์สองฝั่งนะคะ ซึ่งสองฝั่งนี้ก็จะลื่นๆนิดนึง แล้วก็มีการเลเซอร์ Government Model ทั้งสองฝั่งเลย ศูนย์หน้าหลังนะคะ เป็นศูนย์ทรงคลาสสิกแบบดั้งเดิมเลย เหมือนตัวเดิมเลย แต่ว่าเขาทำศูนย์ให้สูงขึ้นนะคะ ก็เป็นการพัฒนาจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้นะคะ ทำให้เราสามารถเนี่ยจับเป้าได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ลำกล้องเป็นลำกล้องขนาดหน้า ห้า นิ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นปืน full size เลย อันนี้ก็จะได้เป็น National Match มาเลยนะคะ เกรดแข่งขัน สำหรับด้ามปืนนะคะ ประกับไม้ก็จะเป็นประกับไม้ rosewood ทำให้ด้ามปืนเนี่ยมีมิติอวบอ้วนขึ้นนะคะ ทำให้เราอ่ะกริบปืนได้แน่นขึ้น แล้วในเรื่องของการกริบปืนเนี่ยทางโค้อ่ะเขาก็ได้พัฒนาขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือตัวหางด้านหลังนะคะ หาง beaver tail เนี่ยมันจะยาวกว่ารุ่นดั้งเดิมนิดนึงนะคะ ซึ่งการที่หางยาวขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถกริบปืนได้สูงขึ้น แล้วเวลาเรายิงยิงไปน่ะปืนจะกลับสู่ตำแหน่งเดิมได้เร็วขึ้นค่ะ ด้านหลังของด้ามปืนนะคะ ก็จะเป็น safe หลังอ่อนเรียบๆ แล้วก็ Main Spring Housing ทำลายกันลื่นเป็นรอยตรงด้านหลังนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นพลาสติกนะคะ ทุกคนก็อาจเป็นจุดหนึ่งที่โค้เนี่ยลดต้นทุน ส่วนด้ามปืนด้านหน้าก็จะเป็นเรียบๆค่ะ ไกปืนตรงนี้จะเป็นไกโค้งนะคะ ด้านหน้ามีรอยกันลื่นเป็นแนวตรง เรามาลองทดสอบ feeling แล้วก็น้ำหนักไกกันค่ะ ระยะเดินไกสั้น ไกค่อนข้างเฉียบคม น้ำหนักไกเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า ปอนด์ ที่ไกเฉียบคมเนี่ยเนื่องจากว่ากระบอกนี้นะคะ ไม่มีสมอล็อกเข็ม ก็อาจจะค่อนข้างเป็นอันตรายนิดนึง ถ้ามีการปืนตกหล่นเนี่ยมันอาจจะปืนลั่นได้ง่าย แต่ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะมีระบบ safe หลังอ่อนตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่กด safe หลังอ่อน เราก็จะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะคะนี่ แต่ถ้ามีการกด safe หลังอ่อน ก็จะเหนี่ยวไกได้ ในส่วนอื่นๆของตัวปืนนะคะ ก็จะมีปุ่ม safe ซึ่งปุ่ม safe นี่ก็จะอยู่ด้านซ้ายด้านเดียวนะคะ เมื่อขึ้น safe เนี่ยเราจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถขยับสไลด์ได้ ปุ่มปลดแมกกาซีนก็จะให้มาเล็กๆเรียบกับตัวปืนเลยนะคะ ก็หน้าตาคลาสสิกตัวนี้ ก็ถ้ามือเล็กๆแบบโมอาจจะต้องขยับนิ้วมานิดนึงนะคะ เพื่อปลดแมกกาซีน ส่วนของแมกกาซีนในกล่องก็จะให้มา สอง อันนะคะ บรรจุได้ แปด นัด ก็ด้านส้นแม็กก็จะเรียบๆนะคะ ก็มีตีตาโค เมื่อสวมใส่กับตัวปืนแล้วเนี่ย มันก็จะ แนบสนิทไปกับด้ามปืนเลย น้ำหนักปืนเปล่ารวมแมกกาซีนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า กรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่เหมาะกับการเป็นปืนพกซ่อนเลยนะคะ แต่ว่าใช้ป้องกันตัวในบ้าน แล้วก็สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ใช้ในการพกนอกอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Colt Series เจ็ดสิบ Government Model นะคะ คุ้มค่าไหมนะคะ มาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปโมเลย หรือว่าใครมีข้อแนะนำสำหรับโค้รุ่นนี้แนะนำแชร์ให้พี่ๆสมาชิกได้ฟังกันนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะสำหรับโมแล้วเนี่ยกระบอกนี้นะคะ ก็คุ้มค่าถ้าเกิดเลือกที่จะเก็บสะสม คือถ้าใครอยากจะมีโค้คลาสสิกสักกระบอกหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่จะเก็บกระบอกนี้เลยนะคะ ก็มันก็เป็นตำนานเนาะ แต่สำหรับใครนะคะที่หาไว้ใช้งานโดยเฉพาะเชิงกีฬาเนี่ย ก็จะบอกเลยว่าให้ดูเป็นโค้รุ่นอื่นที่แต่งมาพร้อมแข่งแล้ว หรือว่าดูทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จากผู้ผลิตอื่นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือมีตัวเลือกหลากหลายเลย โดยเฉพาะราคานะคะ ถ้าเกิดให้ราคา budget เท่ากับโค้กระบอกนี้นะคะ ก็สามารถหาได้หลากหลายเลย แล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่าคุณภาพก็ดีกว่านะคะ ก็มีเหมือนกัน ก็ลองเป็นทางเลือกดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การรีวิว Colt Series เจ็ดสิบ Government Model ก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่า Channel Mo เนี่ยจะเอาปืนอะไรมาให้ชมกันค่ะ